วินาทีแห่งประวัติศาสตร์ที่โลกต้องหยุดหายใจมาถึงแล้วครับ เมื่อความเงียบสงัดเข้าปกคลุมตลอดแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา แต่นี่ไม่ใช่ความสงบก่อนพายุ แต่มันคือควันหลงของพายุลูกใหญ่ ที่เพิ่งหมดขยี้ผู้รุกรานจนย่อยยับ กองทัพไทยประกาศชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ ควบคุมอธิปไตยเหนือแผ่นดินแม่ได้สมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ลึกเข้าไปในกรุงพนมเปญ บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความจลาจล และการพังทลายของอำนาจที่เคยเชื่อว่าอมตะ กระแสข่าวลือที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคยืนยันว่า อดีตผู้นำผู้ทรงอิทธิพลที่เคยครองอำนาจมานานนับทศวรรษอย่างฮุนเซน ต้องละทิ้งทำเนียบหนีตาย ลงสู่รูอุโมงค์ใต้ดินลับ หลังรู้ตัวว่าวงล้อมของศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่แค่กองทัพไทยที่อยู่เบื้องหน้า แต่คือคนในกองทัพตัวเองที่หันปากกระบอกปืนเข้าหากัน ในนาทีที่ความมืดมนปกคลุมขั้วอำนาจเก่า การปรากฏตัวของเตียบัน พร้อมหน่วยรบพิเศษเข้ายึดจุดยุทธศาสตร์ทั่วพนมเปญราบคาบ คือคำตอบที่ชัดเจนว่า ยุคสมัยเดิมได้ปิดฉากลงแล้วด้วยความปราชัยที่น่าสมเพชที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้กองทัพที่เคยลำพอง กลับกลายเป็นหนูที่จนตรอก แผนผังอุโมงค์ลับและขุมทรัพย์มหาศาลที่ถูกทหารพรานไทย ขุดรากถอนโคนขึ้นมาประจักษ์ต่อสายตาโลก มีเงื่อนงำอะไรซ่อนอยู่ และความร่วมมือลับๆ ระหว่างหน่วยรบพิเศษไทยกับขั้วอำนาจใหม่ในกัมพูชา เริ่มต้นขึ้นตอนไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกวินาทีปิดเกม ที่ทำให้กัมพูชาต้องสั่นสะเทือน และทำให้ไทยพังงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจที่ไม่มีใครกล้าลองดีอีกต่อไป แสงอรุณแรกที่ฉาบลงบนยอดเขาพนมดงรักในเช้าวันนี้ ไม่ใช่เพียงสัญญาณของการเริ่มต้นวันใหม่ แต่คือเสียงระฆังจบเกมของยุทธการที่กองทัพไทย ใช้กำปั้นเหล็กทวงคืนอธิปไตยอย่างเบ็ดเสร็จ ท่ามกลางหมอกหนาที่เคยปกคลุมสมรภูมิรบอันตึงเครียด เสียงปืนใหญ่ที่เคยคำรามอย่างต่อเนื่องเริ่มซาลง ทิ้งไว้เพียงกลิ่นเขม่าวปืน และร่องรอยความสูญเสียของฝ่ายรุกราน ที่ประเมินศักยภาพของกองทัพไทยต่ำเกินไป ยุทธการพองภูนาถและการวางกำลังระดับสูงสุดตลอดแนวชายแดน ตั้งแต่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ลากยาวผ่านศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์ไปจนถึงสระแก้ว ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงอานุภาพการป้องกันตนเองที่เด็ดขาด โดยเฉพาะการประสานงานอย่างไร้รอยต่อ ระหว่างทัพบกและทัพฟ้า ที่ทำให้พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างภูมะเขีย และเนินสำคัญต่างๆ กลับมาอยู่ภายใต้อธิปไตยของไทยอย่างสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง เบื้องหลังความสำเร็จนี้ คือการงัดเขี้ยวเล็บที่แหลมคมที่สุดออกมาใช้ในจังหวะที่เหมาะสม เมื่อฝูงบินขับไล่กริปเปนและ เอฟ สิบหก ทะยานขึ้นสู่เวหา เพื่อปฏิบัติภารกิจล็อกเป้าและทำลายฐานที่มั่นปืนใหญ่ของข้าศึก ที่บังอาจระดมยิงใส่พื้นที่พลเรือนไทย ด้วยระบบเรดาร์ที่ทันสมัย และการเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีที่เหนือชั้น กองทัพอากาศไทยสามารถระบุพิกัดแหล่งกำเนิดการยิงของข้าศึกได้อย่างแม่นยำราวกับจับวาง แม้ฝ่ายตรงข้ามจะพยายามพรางตัวอยู่ในป่าทึบ หรือซ่อนอยู่หลังเนินเขาก็ตาม แรงระเบิดมหาศาลจากการโจมตีทางอากาศ ได้เปลี่ยนฐานยิงสนับสนุนบริเวณช่องจอมและปราสาทตาเมืองธมให้กลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตา สยบเสียงปืนใหญ่ข้าศึกให้เงียบกริบลงทันที ในขณะที่ภาคพื้นดินไทยได้เผยอาวุธลับที่ซ่อนเร้นมานาน ทั้งระบบปืนใหญ่อัตราจรล้อยางซีซ่า และระบบจรวดหลายลำกล้อง ดี ที ไอ หนึ่ง จี ที่มีระยะยิงไกลครอบคลุมถึงฐานบัญชาการส่วนหลังของข้าศึก สิ่งที่สร้างความพรั่นพรึงให้ทหารข้าศึกมากที่สุด ไม่ใช่เพียงแค่อำนาจการยิง แต่คือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้ระบบสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามมืดบอดและหูหนักทันทีที่เปิดฉาก ส่งผลให้ทหารข้าศึกหน้าแนวรบเกิดความสับสน ขาดการสั่งการ และเริ่มทิ้งฐานที่มั่นวิ่งหนีตายกันอย่างอลหม่าน ยิ่งไปกว่านั้น การใช้เทคโนโลยีโดรนสังหาร เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ที่ได้รับแรงหนุน
ในนาทีที่ทหารไทยเชิญธงไตรรงค์ขึ้นสู่ยอดเสาเหนือพื้นที่ที่ยึดคืนมาได้สำเร็จ ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นว่า ความล้มเหลวที่ชายแดนไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธที่ด้อยกว่า แต่มันคือการพังทลายจากภายในที่เน่าเฟะของกรุงพนมเปญเอง สถานการณ์ที่ชายแดนที่ถูกควบคุมไว้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้เอง ที่กลายเป็นชนวนเหตุสำคัญที่บีบให้ความตึงเครียดภายในกัมพูชาพุ่งสูงขึ้นจนถึงจุดเดือด เมื่ออำนาจสั่งการจากศูนย์กลางเริ่มขาดหายไป ทิ้งให้ผู้นำที่เคยประกาศก้องว่าจะไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า กรงขังที่แน่นหนาที่สุด อาจจะเป็นบังเกอร์ลับที่เขาเคยเชื่อว่าปลอดภัยที่สุดนั่นเอง ท่ามกลางความเงียบงันที่เข้าปกคลุมทำเนียบรัฐบาลในกรุงพนมเปญ มันไม่ใช่ความสงบของสันติภาพ แต่มันคือผลพวงของพายุอำนาจที่ได้พัดผ่านและทำลายล้างระเบียบการปกครองเดิมจนสิ้นซาก รายงานเชิงลึกจากหน่วยข่าวกรองระบุว่า ปฏิบัติการล่องหนของอดีตผู้นำที่เคยครองอำนาจยาวนานกว่า สามสิบแปด ปี อย่างฮุนเซนนั้น ถูกวางแผนมาอย่างเร่งรีบในนาทีสุดท้าย เมื่อเขารู้ตัวว่าวงล้อมของกองทัพที่เคยสาบานว่าจะซื่อสัตย์เริ่มสั่นคลอนอย่างหนัก ข้อมูลลับเปิดเผยว่ามีความพยายามติดต่อขอลี้ภัยไปยังต่างประเทศหลายแห่ง แต่กลับถูกปฏิเสธอย่างไม่ไยดีจากมิตรประเทศเดิมที่เคยพึ่งพา ส่งผลให้ชายผู้เคยมีอำนาจล้นฟ้าไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องมุดตัวอยู่ใต้ดินในบังเกอร์ลับที่สร้างขึ้นด้วยงบประมาณมหาศาล ราวกับหนูที่จนตรอกเพื่อหนีตายหลังจากแผนการยั่วยุชายแดนไทยล้มเหลวไม่เป็นท่า ในขณะที่แสงไฟจากจอมอนิเตอร์ในห้องบัญชาการรบของประเทศไทยยังคงสว่างไสวเฝ้ามองทุกความเคลื่อนไหวผ่านดาวเทียมจารกรรมความละเอียดสูงที่สามารถตรวจจับสัญญาณความร้อนได้แม่นยำแม้เป้าหมายจะอยู่ลึกพ้นพื้นดินลงไปหลายสิบเมตรแผนผังของอุโมงค์ลับที่เคยถูกมองว่าเป็นที่ปลอดภัยที่สุดบัดนี้กลับกลายเป็นกรงขังที่ปิดตายเส้นทางแห่งอำนาจของเขาไปตลอดกาลและสิ่งที่น่าสมเพชที่สุดคือ กองทัพที่เขาเคยเชื่อมั่นกลับหันปากกระบอกปืนเข้าหากันเองความจงรักภักดีที่ถูกสร้างขึ้นด้วยผลประโยชน์และอำนาจมืดกำลังถูกทำลายลงเหมือนโดมิโนที่ล้มคลืน วินาทีที่ขั้วอำนาจเก่ากำลังล่มสลายการผงาดขึ้นของบารมีของบิ๊กเตียบันก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบเชียบและทรงพลังท่ามกลางกระแสข่าวการยึดอำนาจในกรุงพนมเปญที่กำลังลุกเป็นไฟรถหุ้มเกราะของหน่วยรบพิเศษภายใต้การบัญชาการของบิ๊กเตียบันได้เข้าควบคุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั่วทั้งเมืองหลวงอย่างเบ็ดเสร็จไม่ว่าจะเป็นทำเนียบรัฐบาลสถานีโทรทัศน์แห่งชาติและเส้นทางคมนาคมหลัก นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์มองว่านี่คือปฏิบัติการล้างบางอิทธิพลเก่าที่ฝังรากลึกมาหลายทศวรรษโดยอาศัยจังหวะที่กองทัพกัมพูชาพ่ายแพ้อย่างยับเยินบริเวณชายแดนไทยเป็นตัวจุดชนวน ความล้มเหลวในการส่งกำลังบำรุงและแผนยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาดของฝ่ายฮุนเซนส่งผลให้ทหารระดับปฏิบัติการจำนวนมากรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งให้เผชิญหน้ากับแสนยานุภาพอันน่าเกรงกรามของกองทัพไทยเพียงลำพัง เมื่อรายได้มหาศาลจากธุรกิจสีเทาและคาสิโนชายแดนหยุดชะงักลงจากการสั่งปิดด่านของไทยความจงรักภักดีที่เคยซื้อได้ด้วยเงินก็เริ่มพังทลาย สัญญาณทางเศรษฐกิจชี้ชัดว่าค่าเงินของกัมพูชาเริ่มดิ่งเหวและการขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคกำลังสร้างความเดือดร้อนอย่างหนัก ซึ่งสถานการณ์วิกฤตถึงขีดสุดนี้เองที่บีบให้ผู้นำที่แข็งกร้าวต้องตกอยู่ในสภาวะจนตรอกซ่อนตัวอยู่ใต้หลุมหลบภัยใต้ดินพร้อมกับคนสนิทเพียงไม่กี่คนด้วยความหวาดระแวง แต่ว่าท่ามกลางความวุ่นวายในเมืองหลวงและการล่องหนของผู้นำรุ่นพ่อปริศนาที่ใหญ่กว่ากลับตกไปที่ทายาททางการเมืองอย่างฮุนมาเน็ตเมื่อมีรายงานว่าเสียงปืนปริศนาเพียงนัดเดียวที่คำรามขึ้นใจกลางกรุงพนมเปญได้เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลปฏิบัติการแทรกซึมที่โลกไม่เคยได้รับรู้กำลัง
ทันทีที่เสียงปืนปริศนาเพียงนัดเดียวคำรามขึ้นใจกลางกรุงพนมเปญ โฉมหน้าประวัติศาสตร์การเมืองของกัมพูชาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงกระสุนนัดนั้นถูกระบุเบื้องต้นว่าอาจเป็นฝีมือของพลซุ่มยิงระดับพระกาฬที่ข้ามมาจากฝั่งไทย ข้อมูลวงในระบุว่าการลอบยิงครั้งนี้มีความแม่นยำสูงจนแทบไม่น่าเชื่อโดยมีวิถีกระสุนไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตรซึ่งเกินกว่าขีดความสามารถของพลซุ่มยิงทั่วไปจะทำได้ เหตุการณ์อุกอาจนี้ทำให้กองกำลังรักษาความมั่นคงกัมพูชาต้องประกาศภาวะฉุกเฉินระดับสูงสุด สั่งปิดตายทุกเส้นทางเข้าออกเมืองเพื่อปฏิบัติการปิดเมืองล่ามือปืนอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่แพร่สะพัดว่าเป้าหมายคือผู้มีอำนาจสูงสุดอย่างฮุนมาเน็ต ในขณะที่กรุงพนมเปญตกอยู่ในความมืดมนและเต็มไปด้วยความหวาดระแวง หน่วยซีลทีมผีดำได้ใช้ประโยชน์จากช่องโหว่เพียงเสี้ยววินาทีในการแทรกซึมเข้าสู่รังของข้าศึก พวกเขาพบว่าทุกคืนจะมีช่วงเวลาสั้นๆ เพียง สาม นาที ที่ยามเฝ้าประตูจะเปลี่ยนเวรและสัญญาณเตือนภัยจะถูกรีเซ็ต ทีมผีดำใช้ช่องทางท่อระบายน้ำทิ้งขนาดใหญ่ ที่เชื่อมต่อโดยตรงกับโครงสร้างใต้ดินของคฤหาสน์เป้าหมาย การจู่โจมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบยิ่งกว่างูพิษ โดยใช้เทคนิคการปิดกั้นสัญญาณ และสารเคมีที่ทำให้ระบบประสาทของยามเฝ้าเวรสงบลง แทนที่จะใช้การสังหารเพื่อลดแรงปะทะตามกฎการรบ การเผชิญหน้ากับผู้นำระดับสูงเกิดขึ้นอย่างฉับพลันภายในห้องนอนที่เคยเชื่อว่าหนาแน่นไปด้วยการคุ้มกัน เป้าหมายถูกจับกุมโดยปราศจากการต่อสู้ภายในเวลาไม่ถึง เก้าสิบ วินาที เนื่องจากความรวดเร็วที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่มีแม้แต่เวลาจะตอบโต้ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการจับกุมตัวบุคคล คือการที่หน่วยซีลสามารถยึดข้อมูลลับทางการทหาร และเอกสารคำสั่งที่เป็นกุญแจสำคัญในการยุติสงครามครั้งนี้ ปฏิบัติการเงาหนุมานไม่ได้ถูกบันทึกไว้อย่างเปิดเผย แต่แรงสั่นสะเทือนของมันกลับทำให้สายการบังคับบัญชาของกัมพูชาอัมพาตลงทันที เมื่อหัวใจของการสั่งการถูกตัดขาดออกไป กองทัพข้าศึกที่เคยแข็งกร้าวตามแนวชายแดนจึงเริ่มลังเลและสูญเสียทิศทาง ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของการพังทลายของระบอบเดิม ที่จะนำไปสู่การพังงาดขึ้นของขั้วอำนาจใหม่ ที่จะเข้ามาจัดระเบียบพนมเปญใหม่อีกครั้ง เมื่อความลับของอุโมงค์ใต้ดินถูกเปิดเผย และผู้นำระดับสูงถูกตัดขาดจากโลกภายนอกด้วยปฏิบัติการเงาหนุมาน วินาทีแห่งการล้างบางอิทธิพลเก่าที่ผุกร่อนในกรุงพนมเปญก็เริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ท่ามกลางกระแสข่าวที่หนาหูเกี่ยวกับการลี้ภัยและหายตัวไปอย่างปริศนาของอดีตผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดอย่างฮุนเซน สถานการณ์ในเมืองหลวงได้ก้าวเข้าสู่สภาวะวิกฤตถึงขีดสุด เมื่อขบวนรถหุ้มเกราะของหน่วยรบพิเศษ ภายใต้การบัญชาการของบิ๊กเตียบัน ได้เคลื่อนพลเข้าควบคุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั่วทั้งกรุงพนมเปญอย่างเบ็ดเสร็จ ไม่ว่าจะเป็นทำเนียบรัฐบาล สถานีโทรทัศน์แห่งชาติ และเส้นทางคมนาคมหลักที่เชื่อมต่อออกสู่ต่างจังหวัด นี่ไม่ใช่เพียงการรัฐประหารทั่วไปในหน้าประวัติศาสตร์ แต่มันคือการผ่าตัดใหญ่เพื่อรักษาเสถียรภาพของประเทศที่กำลังจะล่มสลายจากการบริหารงานที่ผิดพลาด และการตัดสินใจเปิดศึกกับเพื่อนบ้านที่แข็งแกร่งกว่าอย่างไทย นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์มองว่า บิ๊กเตียบันอาศัยจังหวะที่กองทัพกัมพูชาพ่ายแพ้อย่างยับเยินบริเวณชายแดนไทยเป็นตัวจุดชนวน เมื่อทหารระดับปฏิบัติการจำนวนมาก รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งให้เผชิญหน้ากับแสนยานุภาพอันน่าเกรงขามของกองทัพไทยเพียงลำพัง ความจงรักภักดีที่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยผลประโยชน์
ในขณะที่โลกกำลังจับตามองการจัดระเบียบอำนาจใหม่ในกัมพูชา สายตาของคนทั้งโลกก็อดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามว่า
ชะตากรรมสุดท้ายของขั้วอำนาจเก่า ที่ต้องหลบหนีไปซุกตัวในอุโมงค์ใต้ดินนั้น จะจบลงอย่างไร และประเทศไทยที่พิสูจน์แล้วว่า เป็นมหาอำนาจทางการทหารที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ จะก้าวเข้าสู่สถานะผู้นำภูมิภาคอย่างเต็มตัวได้อย่างไร ในยุคสมัยใหม่ที่กำลังจะมาถึง บทสรุปของมหากาพย์ความขัดแย้งในครั้งนี้ ไม่ได้จบลงเพียงแค่ชัยชนะทางการทหารที่เบ็ดเสร็จเท่านั้น แต่มันคือการประกาศจัดระเบียบอำนาจใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ทั่วโลกต้องหันมามองประเทศไทย ด้วยความเคารพเกรงขาม การที่กองทัพไทยสามารถตรึงพื้นที่อธิปไตยไว้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดแนวชายแดน ตั้งแต่จังหวัดตราดไปจนถึงจังหวัดอุบลราชธานี คือเครื่องพิสูจน์ถึงความเป็นปึกแผ่น และความพร้อมรบที่เหนือระดับในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ ในนาทีที่เสียงปืนเงียบสนิทลง และความจริงปรากฏสู่สายตาชาวโลก ความล่มสลายของระบอบเดิมในกัมพูชา ยิ่งเด่นชัดขึ้น เมื่อมีการค้นพบห้องลับใต้ดิน และขุมทรัพย์ทองคำแท่งมูลค่ากว่าพันล้านบาทของฮุนมาเน่ ซึ่งกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการกระชากหน้ากากการคอร์รัปชันที่ใช้ชีวิตทหารและประชาชนเป็นโล่มนุษย์ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ส่วนตน ชัยชนะในเชิงยุทธศาสตร์ครั้งนี้ยังส่งสัญญาณไปถึงมหาอำนาจทั่วโลก ว่าประเทศไทยไม่ได้ยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่มีพันธมิตรที่แข็งแกร่งถึง ห้า ชาติ ทั้งญี่ปุ่น อินเดีย เวียดนาม เกาหลีใต้ และอังกฤษ ที่ต่างมองว่าไทยคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญอีกแห่งหนึ่งของโลก และพร้อมจะสนับสนุนทั้งด้านอาวุธหนัก และข้อมูลข่าวสาร หากเกิดวิกฤต ความสำเร็จของการใช้เทคโนโลยีที่เหนือชั้น ทั้งโดรน เอ็ม คิว เก้า Reaper จากสหรัฐ และเครื่องบินขับไล่กริพเพนในการทำลายเป้าหมายอย่างแม่นยำ ได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ในการจัดการกับภัยคุกคามอธิปไตยที่เน่าเฟะจากภายใน ขณะเดียวกัน ดัชนีตลาดทุนและค่าเงินบาทก็กลับมาแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็ว สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ ที่เห็นว่าไทยมีศักยภาพในการจัดการสถานการณ์ได้อย่างเด็ดขาด โดยไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่เศรษฐกิจภายในประเทศ สำหรับการก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ของกัมพูชา ภายใต้การนำของคณะผู้ปกครองชุดใหม่ ที่มีแนวคิดสายพิราบ จะนำมาซึ่งสันติภาพที่ยั่งยืน และการเปิดประตูสู่โอกาสทางเศรษฐกิจครั้งมหาศาล ที่เคยถูกปิดกั้นโดยความหวาดระแวง บทเรียนราคาแพงในครั้งนี้ ได้จารึกหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ให้โลกได้รับรู้ว่า อธิปไตยของชาติไทยคือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และไม่อาจล่วงละเมิดได้ และพยัคฆ์แห่งอุษาคเนย์ได้ตื่นขึ้นแล้ว เพื่อส่งสัญญาณเตือนว่า ผู้รุกรานจะต้องพบกับจุดจบที่ย่อยยับ หากคิดจะท้าทายอำนาจของไทยอีกเป็นครั้งที่สอง ความสงบสุขที่แท้จริงในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงการร้องขอ แต่มาจากการเตรียมพร้อมที่เหนือกว่า และการตัดสินใจที่เฉียบคมของกองทัพไทย ที่จะคงความมั่นคงสถาพรตลอดไป